ทุกๆปีของวัดป่าชัยรังสีก็จะมีมวลน้ำจำนวนมากที่ ไหลบ่าและ ไหลมารวมกันที่บริเวณวัดทำให้เกิดภาวะน้ำท่วม แต่ละปีวัดก็จะทำการลอกคลองระบายน้ำเพื่อให้การระบายน้ำนั้นได้เร็วยิ่งขึ้น แต่ ปริมาณน้ำแต่ละปีที่ตกเข้ามานั้นมีจำนวนมากทำให้เกิดมีการท่วมขังโดยเฉพาะบริเวณ ทางเข้าวัดก็จะมีปริมาณน้ำ ซึ่ง ตกจากฟากฟ้าภายในไม่กี่ชั่วโมงก็ ท่วมแล้วจึงได้มีดำริ ที่จะแก้ไขปัญหาน้ำที่ท่วมขังเหล่านี้โดยการ จัดซื้อเครื่องสูบน้ำ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 8 นิ้วขนาดมอเตอร์ 7.5 แรง และมีการขุดเจาะ พื้นถนนคอนกรีตทางเข้าบริเวณวัดเพื่อการวางท่อ PVC ขนาด 10 นิ้ว ในการระบายน้ำมีระยะทางในการวางท่อคราวครั้งนี้นั้นถึง 36 เมตร ซึ่งก็ต้องใช้เครื่องทุ่นแรงเช่นแมคโครในการ กระแทกหินปูนนะเพื่อให้ง่ายต่อการขุดเจาะ อุปสรรคอย่างหนึ่งในการทำงานในพื้นถนนคอนกรีตนั้นก็เพราะเราไม่ทราบว่าภายใต้ของถนนนั้นมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้างจึงทำให้เกิดความล่าช้า เกิดความยากลำบากในการขุดเจาะแต่ก็ไม่เหลือบากกว่าแรงของช่างผู้ดำเนินการ เมื่อขุดเจาะเสร็จแล้วก็วางท่อขนาด 10 นิ้วเพื่อระบายน้ำและเทปูนคอนกรีต อัดด้วย หินคลุกนะเพื่อ กลบฝังท่อขนาด 10 นิ้วซึ่งเป็นท่อ PVC เพราะว่าเป็นท่อที่หาได้ง่ายแล้วก็ ใช้ถึง 36 ท่อนนะครับ 36 ท่อนในการวางการระบายน้ำ ในบริเวณโรงทานโพธินันทรังสีในคราวครั้งนี้ อีกหนึ่งขั้นตอนในการจัดวางเครื่องสูบน้ำครั้งนี้นั้นก็คือต้องมีการ ตีเสาเข็มโดยเฉพาะเข็มมีความยาวถึง 8 เมตร ในการอัดลงไปที่พื้นเพื่อเป็นแท่นในการวางเครื่องสูบน้ำขนาด 8 นิ้วมอเตอร์ 7.5 แรง เพื่อ ให้การสูบน้ำนั้นเป็นไปด้วยความรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ที่มีน้ำหลากเข้ามา นั้นการใช้อุปกรณ์ในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำพญานาคขนาด 8 นิ้วครั้งนี้จึง ค่อนข้างที่จะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือขนาดใหญ่นะเพื่อมาขับเคลื่อนและ ในการ อัดเสาเข็มนะซึ่งมีความยาวเพื่อให้เกิดความมั่นคง ในการ รองรับเครื่องสูบน้ำและมวลน้ำจำนวนมหาศาลที่จะ ดำเนินการสูบในคราวครั้งนี้ เมื่อปักเสาเข็มเป็นที่เรียบร้อยเราก็ติดตั้งเครื่องสูบน้ำพญานาคขนาด 8 นิ้ว ท่อระบาย 10 นิ้วเพื่อให้ง่ายต่อการสูบและหม้อแปลง 7.5 แรง และซึ่งก็ตั้งอยู่บนฐานสูบมีการต่อไฟเข้า เครื่องสูบน้ำใช้ไฟขนาด 3 เฟสนะครับเพื่อเป็นพลังงานในการสูบน้ำในคราวครั้งนี้ ซึ่งหม้อแปลงนี้ก็มีกำลังเพียงพอในการที่จะปั่นน้ำและสูบน้ำ ที่ไหลบ่ามาท่วมภายในบริเวณวัดในคราวครั้งนี้โดยในช่างไฟ ได้ดำเนินการติดตั้งไฟอย่างระมัดระวังและได้คำนวณอย่างถูกต้อง สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งเมื่อมีการสูบน้ำออกจากจุดที่ท่วมขังก็จะมีขยะมูลฝอยไม่ว่าจะเป็นเศษใบไม้หรือเศษขวดน้ำ พลาสติกต่างๆจะต้องมาขัดหรือตันกับตัวหอยโข่ง เราจึงมีการระมัดระวังและ มีการใส่ตะแกรงกั้นไม่ให้ขยะมาติดที่หอยโข่งทำหลังคามุงเพื่อไม่ให้มอเตอร์นั้นถูก น้ำฝนก็อาจจะเกิดความเสียหายได้จึงมีการ ติดตั้งหลังคากันฝนเพิ่มเติมนะเพื่อป้องกันไม่ให้ มอเตอร์ของเรานั้นถูกน้ำจะได้รับความเสียหาย เมื่อทุกอย่างพร้อมเราก็ทดสอบการสูบน้ำออกจากจุดท่วมขังก็ได้พลังงานที่ พอกับปริมาณน้ำมวลน้ำที่มาท่วมขังซึ่งได้ใช้เวลาไม่เกิน 20 นาที ปริมาณน้ำที่ท่วมขัง จากจุดแอ่งกระทะภายในวัดก็ถูกสูบระบายลงมาที่บ่อน้ำขนาดใหญ่เพื่อที่จะระบายลงสู่แม่น้ำต่อไป หลังจากการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเป็นที่เรียบร้อยก็ต้องมาดำเนินการแก้ไขจุดที่ จะทำให้น้ำนั้นได้ระบายออกสู่แม่น้ำได้เร็วขึ้นนั่นก็คือการวางท่อระบายให้มีขนาด กว้างกว่าเดิม ซึ่งท่อระบายเดิมที่มีอยู่นั้นมีขนาดเล็กและมีการอุดตัน จึงทำให้การระบายน้ำจากบ่อน้ำขนาดใหญ่ภายในวัดไม่สามารถที่จะ ระบายลงสู่ คลองสาธารณะได้จึงได้มีการ ติดตั้งจัดวางขุดเจาะเครื่อง ระบายน้ำทางระบายน้ำใหม่เพื่อให้ น้ำนั้นได้ไหลสะดวกขึ้นกว่าเดิมซึ่งในคราวครั้งนี้เราได้ ขยายท่อระบายน้ำที่ลอดข้ามถนนแต่ละจุดแต่ละจุดให้มีความกว้างขวางขึ้น กว่าเดิมเพื่อให้ทันต่อการ ไหลเวียนของน้ำที่มีปริมาณมากในฤดูฝนของวัดป่าชัยรังสีได้ไหลไปสู่ คลองบริเวณท้ายวัดได้ทันเวลา เมื่อมีการวางท่อระบายน้ำขนาด 50 เซนติเมตรเป็นที่เรียบร้อยก็มีการเทปูนฝังกลบ และได้เปิดระบบระบายน้ำจากภายในวัดที่ เชื่อมต่อจากสระน้ำขนาดใหญ่เพื่อให้ไปสู่คลองระบายน้ำคลองสี่วา ด้านหลังวัดก็ ปรากฏว่าน้ำนั้นได้ไหลเวียน ภายใน บริเวณวัดเป็นอย่างดีทำให้การระบายน้ำในคราวครั้งนี้เป็นไปด้วยความรวดเร็วยิ่งขึ้น สุดท้ายของการระบายน้ำนั้นได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้าในการซับน้ำจาก บริเวณบ่อหลังวัดเพื่อส่งต่อไปยังคลองสาธารณะ ทำให้การระบายน้ำเป็นไปด้วยความรวดเร็วยิ่งขึ้นก็ขออนุโมทนากับคณะเจ้าภาพที่มีส่วนร่วมในการบริจาคจตุปัจจัยในการวางท่อระบายน้ำและวางเครื่องสูบน้ำในคราวครั้งนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วกันเจริญพร